จะสอนถอดใส่นะครับ Invisalign นะเป็นชิ้นงานใสนะครับ ก็คือเป็นงานจัดฟันใสถอดได้นะโอเคเดี๋ยวจะถอดชิ้นงานนะครับ เวลาถอดนะพยายามถอด จากข้างในนะครับ มาข้างหน้านะครับ เดี๋ยวลองดูนะคนไข้เริ่มเลยครับผม นะคนไข้จะเริ่มเกี่ยวจากฟันข้างในนะครับซี่ท้ายสุดเลย นะครับ ด้านเพดานนะครับอันนี้นี่คือถอด ให้เก่งมากครับใช่โอเคถูกต้องอันนี้คือถอดมาแล้วชิ้นหนึ่งโอเค เดี๋ยวขออีกชิ้นล่างต่อนะครับ โอเค แล้วก็จะเกี่ยวจากด้านในด้านลิ้นนะครับ แล้วก็ถอดจากด้านในซี่ในสุดนะครับ ไล่มาจากซี่ใน มาด้านหน้านะครับค่อยๆมีคนไข้เพิ่งหัดไปประมาณ 2-3 ครั้งเอง ซึ่งเก่งมากๆเลยนะ ปกติต้องใช้เวลานานกว่านี้ ช่วงแรกๆคนไข้จะกลัวว่ามันจะหักหรือเปล่าจริงๆไม่หักนะ บางกรณีก็ใส่เคี้ยวข้าวได้เลยเห็นไหมโอ้โหเร็วมากต่อมานี่คือถอดเก่งมากเลยครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นการใส่นะครับใส่เราจะเริ่มต้นใส่ที่ฟันหน้าก่อนนะครับ ตรงข้ามกันนะครับเดี๋ยวฟันหน้าล่างลงปุ๊บ นะครับแล้วก็ไล่ไปฟันหลังนะครับโอเค ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ ด้านขวานะครับโอเค เก่งมากโอ้โหเร็วมากแต่ที่ด้านขวาล่างมันจะมีฟันหายไปช่องหนึ่งนะครับ ก็จะใส่ยากกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง เวลาฟันหายเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้มืออ้านะครับ ตรงขอบให้มันบานออกมานิดนึงนะครับ แล้วมันจะได้ใส่ลง นะครับนี่โอเคผมขอคิดนิดนึงอ้าปากครับผม โทษนะครับโทษนะครับโอเคถูกต้องครับโอเคฟันบนก่อนนะครับ ฟันบนก็ใส่ที่ฟันหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปฟันหลังนะครับ โอเคขอชิวิ่งด้วยชิวิ่งอยู่ไหนตอนนี้ นะเดินไปเอาเลยก็ได้ โอเค พอเราใส่ฟันหน้าและฟันหลังเรียบร้อยนะครับ เช็คนะครับชิ้นงานนะครับแนบกับปลายฟันขยิ้มนิดนึงนะครับโอเคแล้วนะครับ เราก็จะใช้ชิวิ่งนะครับกัดนะครับทั้งฟันหลังและฟันหน้าเลยไล่ๆไปเรื่อยๆแล้วก็โอเค กัดชิ้นงานแนบกับปลายฟันเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มันจะทำให้เครื่องมือ มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ ถ้าเราทำชิ้นงานไม่แนบกับปลายฟันนะครับ มันก็จะชิ้นงานก็จะไม่100%นะครับ พยายามกัดทุกครั้งนะครับที่เราใส่นะครับให้ชิ้นงานแนบ นะครับ ก็คือต่อไปเนี้ยโอเคเรียบร้อยครับผมโอเคให้กัดฟันยิ้มหน่อยโอเคขอบคุณครับ